สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีพิจิก ชาวราศีเอ่อ ชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ วันที่นะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ กดคำว่าเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีรายละเอียดนะคะ ว่าวันที่ตรงกับแบบไหนนะคะ เอาละค่ะชาวธาตุน้ำนะคะ ปาฏิหาริย์ข่าวดีนะคะ สิ่งดีสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆนะคะ วันนี้นะคะจากแต่ตั้งแต่วันนี้ที่คนที่คุณชมคลิปนี้นะ เดือนธันวาคมถึงเดือนมกราคมนะคะ เอาละค่ะ ขอดูพลังงานนะคะ ปาฏิหาริย์ข่าวดีสิ่งดีสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุน้ำเอาแบบเกิดขึ้นจริงๆนะคะฮะ ขอพลังงานนะคะจักรวาลนะคะ ขอรู้ดวงชาวธาตุน้ำสิ่งดีสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นจริงๆที่ชาวธาตุน้ำนะคะกำลังจะได้รับ นะคะ โอ้ว้าวนะคะ เอาละ นะไพ่สองใบนี้ตกออกมานะคะ เราจะอ่านสองใบนี้ก่อนนะ เขาบอกว่านะคะเดสนะคะ นะไพ่เจ็ดไม้นะคะเขาบอกว่านะมีการจบสิ้นบางสิ่งบางอย่างนะคะในสถานการณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคนที่โสดก็อาจจะไม่โสดนะคะหรือคนที่กำลังรู้สึกว่าเรากำลังจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเราเป็นคนที่ทำดีนะทุ่มเททุ่มทุนนะคะหลายสิ่งหลายอย่างที่ลงไปแต่ตอนนี้เราหยุดการกระทำนั้นแล้วนะคะแต่นะคะผลบุญกุศลนั้นนะคะพอเราจบสิ่งนั้นที่เราไม่ทำกับเขานะคะเขาก็ทำไมคะเนี่ยนะคะพยายามทำเพื่อเรานะคะเห็นคุณค่าในตัวตนของเราการตัดสินใจนะคะจบสิ้นความโสดอืมนะเราพบเจอคนที่ถูกใจนะคะ มีแรงดึงดูดนะคะมีแรงดึงดูดต่อกันมากๆเลยการจบสิ้นสถานสถานการณ์ความเจ็บปวดการจบสิ้นสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนการจบสิ้นซึ่งสถานการณ์เขาเรียกว่านะความเหงาเศร้าซึมเรื่องเก่าเรื่องเดิมนะคะเรื่องที่ไม่เข้าอกเข้าใจนะคะหรือการให้และไม่ได้รับที่ไม่เท่าเทียมกันมันก็จะจบสิ้นไปนะนะคะเขาจะพยายามทำเพื่อคุณนะคะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่สิ่งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นชาวธาตุน้ำคุณจะได้ความชัดเจนแน่นอนไพ่จัสติกออกมานะคะการตัดสินใจที่ชัดเจนนะคะ ใครบางคนนะคะมีสถานการณ์ว่า บางคนนะบางคนนะคะบางคนที่นะคะ ชาวธาตุน้ำบางคนนะที่นะมีปัญหากับความรักความสัมพันธ์เก่าคุณตัดสินใจจบสิ้นหรือใครบางคนรอหย่านะคะคุณจะได้หย่านะชัดเจนชัดเจนเลยนะคะ นะ จะตัดสินใจได้ชัดเจนนะคะว่าจะหย่าแล้วนะไม่เอ่อหมายถึงว่าอาจจะเลิกอาจจะเลิกกันนานแล้วนะคะรอแค่เอกสารทางกฎหมายอะไรประมาณนี้นะคะก็อาจจะได้หย่านะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณนะคะนะชาวธาตุน้ำบางคนที่กำลังรู้สึกว่านะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะเราทุ่มเทอะไรไปแล้วแต่เราไม่ได้ความชัดเจนหรือ นะเราหยุดทำสิ่งนั้นแหละนะคนคนนี้นะคะก็จะให้ความชัดเจนกับคุณนะคะจะไม่ต้องเศร้าเสียใจมันเหมือนเราจะได้ความชัดเจนเราจะได้ความรักครั้งนี้การเริ่มต้นใหม่ที่ชัดเจนนะคะและไม่เสียใจนะคะไม่ต้องเสียความรู้สึกมันจบสิ้นไปแล้วซึ่งความรู้สึกความเสียใจโอ้โห my god The Empress แสดงความยินดีด้วยกับชาวธาตุน้ำนะคะคุณจะได้เป็นตัวจริงแล้วเขาเลือกคุณนะคะชาวธาตุน้ำนะ นะราศีตามตะวันตกนะคะและราศีและลัคนาดูได้ถ้าคุณยึดถือเป็นแบบ โหราศาสตร์ไทยอะนะคะถ้าเป็นธาตุน้ำนะคะก็ก็ดูได้นะคะดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์ของเขาหรือของคุณที่เป็นธาตุน้ำก็ดูคลิปนี้ได้นะคะ Energy นะ ถ้าราศีนะคะของเขาหรือของคุณเหมือนกันที่เป็นธาตุไฟเหมือนกันให้คุณดูดาวศุกร์นะโอเคป่ะดูดาวศุกร์นะดาวศุกร์ของเขากับของคุณมันคงจะไม่ตรงกันอีกหรอกนะ <laughs> นะคะนะเห็นไหมคะเนี่ยนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะความสัมพันธ์เก่าที่รอหย่านะคะที่ไปไม่ไหวนะมันตัดสินใจจบ บางคนคือคุณจบสถานการณ์คุณนึกออกไหมคะจบสิ้นกับความเจ็บปวดเสียใจคุณเดินออกมานะคะอยู่กับตนเองมองเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะแล้วก็มีคนนะคะที่คนใหม่ที่เขาจะมามาพร้อมมามอบความรักให้เราก็ได้นะคะหรือมันจะมี energy แบบ คุณรอหย่ากับคนเก่าและคุณมีแฟนใหม่แล้วนะคะแฟนใหม่ก็กำลังเลือกคุณพอดีมันก็อาจเป็นไปได้บางคนอาจจะมีสถานการณ์เกิดขึ้นสองอย่างหรือสามอย่างในคนคนเดียวได้หรือบางคนอาจจะเราเป็นคนตัดสินใจเองที่จะไม่ไปต่อในความสัมพันธ์ถ้าเขาไม่ให้ความชัดเจน แต่คนคนนี้ก็กลับมาให้ความชัดเจนกับคุณและกลับมาเลือกคุณก็อาจเป็นไปได้ด้วยคือคุณจะมีความชัดเจนแหละนะคะเนี่ย นะคะคือมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ตายไปจากจบสิ้นคือคนต้องคุณต้องจบสิ้นสิ่งหนึ่งสิ่งใดก่อนนะคะเพื่อก่อเกิดสิ่งใหม่ที่ชัดเจนขึ้นนะคะโอเคไหมนะคะหมอเชื่อว่าคุณจะได้ เอ่อมันเหมือนมีการเปิดตัวแหละว่าคุณจะได้เป็นแฟนตัวจริงของเขานะคะนะ นะความเสียใจต่อจากนี้นะจบสิ้นไปนะคะเหมือนว่าเราทำดีมาเขาต่อจากนี้เขาจะพยายามทำดีเพื่อเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณเห็นไหมคะเพราะไพ่ใบแรกมันเหมือนนะการให้และได้รับที่เท่าเทียมกันการที่เราทำดีอยู่คนเดียวก็จบสิ้นไปนะคะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ที่ดีที่ชัดเจนที่ถูกต้องเที่ยงธรรมยุติธรรมและการให้และได้รับที่เท่าเทียมกันนะคะ เขาดูแลเราเราดูแลเขาจะไม่ต้องเสียใจนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ สิ่งที่เราคาดหวังนะคะ Empress นะนะคะความรักที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ช่วงนี้นะคะธาตุน้ำจะประสบความสำเร็จคุณได้รับชัยชนะนะคะคุณได้รับการคัดเลือกนะชาวธาตุน้ำนะดาวศุกร์ของใครที่อยู่ธาตุน้ำนะคะสมมุติว่าคุณมีราศีหรือลัคนาอยู่ธาตุดินหรือธาตุไฟพอคุณมาดูชาวธาตุน้ำเนี่ยคุณได้ความชัดเจนเลยเห็นไหมคะเนี่ยการเอาชนะใจเขาหรือมีคนมีใครบางคนที่เขาเอาชนะใจคุณได้นะคะเห็นไหมคะเนี่ยงานประสบความสำเร็จนะคะ Empress ความอุดมสมบูรณ์นะคะความอุดมสมบูรณ์เขา คือ Empress เนี่ยหมายถึงว่าคุณเป็นคนที่ดีมาก่อนแล้วนะนะธาตุน้ำนะนะคะคุณเอาชนะใจเขานะคะ ไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่พิเศษนะ อ่ะ เขาบอกว่าคุณมีเสน่ห์มากๆนะคะเขาไม่สามารถปล่อยคุณไปได้หรอกอืมนะคะแต่บางคนเขาอาจจะยังไม่ได้ action ในตอนนั้นก็ได้เช่นกันนะคะมาดูต่อความรักนะคะที่ชัดเจนนะคะความรักที่ชัดเจนนะคะ ความรักที่นะคะคุณได้ความชัดเจนแล้วนะคะคนคนนี้ให้ความชัดเจนคุณนะคะทำอะไรถูกต้องนะคะตาม กฎหมายตาม การให้และได้รับที่เท่าเทียมกันนะคะ judgment เนี่ยนะคะคนคนเอ่ยไม่ใช่ judgment justice เนี่ยคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบว่าคิดช้าทำอะไรช้านะคะเกี่ยวกับงานของเขาอะเป็นคนที่ หน้าเข้มๆอะแบบ วางตัวนะนะคะเกี่ยวกับเรื่องงานเขาจะเป็นคนที่วางตัวมากๆเลยและเราก็เคยดูแลเอาใจใส่นะคะความรักนะคะเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยความรักเนี่ยนะคะเห็นไหมคะเนี่ย ความรักคุณได้ความรักแล้วนะคะเพราะว่าเขาอะไม่สามารถปล่อยคุณไปได้หรอกนะคะเพราะว่าทำไมคะคุณดูดีโดดเด่นนะคะเป็นคนที่ทำงานก็ประสบความสำเร็จนะคะในสายตาของเขาอะนะงานคุณประสบความสำเร็จและก็ที่สำคัญคุณมีคนจิตใจดีทำไมคุณจะไม่ได้รับความรักล่ะทำไมคุณจะไม่ได้รับ เขาเรียกว่าอะไรอะ คำพิพากษาเออมาแล้วเออคำพิพากษาเออ การตัดสินนะคะในเรื่องรูปแบบความรักอะนะคะคุณต้องได้รับสิ่งที่ดีนะคะใครบางคนเนี่ยไม่ต้องเสียใจนะไม่ต้องเสียใจแล้วนะบางคนอาจจะแต่งงานหรือจดทะเบียนสมรสก็ได้บางคนบางใครบางคนก็อาจจะตัดสินใจหย่าแล้วก็ หลุดอิสรภาพเขาเรียกว่าหมดหมดพันธนาการนะคะหมดพันธนาการเรื่องยุ่งยากใจอะไรแบบนี้นะ ใครบางคนนะคะจะหลุดพ้นจาก การนอยการน้อยใจหรือ นะอยู่ในสถานการณ์ที่ฉันไม่แน่นอนฉันเขาเลือกฉันหรือยังหรือฉันเป็นคนที่สองหรืออะไรนะคะบางคนแบบคนที่คุณคบอ่ะเขายังไม่หย่าแต่เขาเลิกกันนานแล้วฉันก็รู้สึกเหมือนน้อยเนื้อต่ำใจเขายังไม่ action ยังไงอะไรฉันอยู่ในตำแหน่งไหนฉันไม่มีค่าเลยเหรออะไรแบบนี้น้อยน้อยใจนะคะนะคะอันนี้แหละนะคะไพ่อันนี้ขึ้นมานะแปลว่าทำไมคะเนี่ยนะคะความรักที่ดีๆนะคะความรักที่ซื่อสัตย์ความรักที่คนที่ศีลเสมอกันนะคะ ใครบางคนนะคะ อาจจะ เขาเรียกว่า มีความซื่อสัตย์อะเออมีความชัดเจนได้พบเจอคนที่ซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียวนะคะเนี่ยเห็นไหมคะเป็นคนที่ดีนะ Empress กับ The Hierophant เนี่ยนะคะ มันเหมือน การตัดสินใจจบสิ้นใน ในอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวหมอขอนึกคำพูดก่อน การจบสิ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างใน ในเนื้องานนะคะเขาเรียกว่าทำบางสิ่งบางอย่างที่ถูกต้องเมื่อก่อนนี้นะคะเขาอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างที่ถูกต้องงานหรือวัฒนธรรมประเพณีหรืออะไรก็แล้วแต่มันได้ครอบไว้ทำให้เขาอะไม่แสดงออกซึ่งความรักหรือความรู้สึกให้ชาวธาตุน้ำคนคนนี้คนของคุณนี่แหละนะมันไม่ใช่ใครเลยอะเนี่ยคนของคุณนี่แหละที่แบบว่าทำไมเขาอะ ฉันทำดีแทบตายแล้วทำไมฉันไม่ได้ความชัดเจนอันนี้แหละใครที่กำลังนึก status นี้อยู่นี่แหละนะคะคุณกำลังจะได้นะคะเขาบอกว่านะเขาอ่ะจะไม่สนใจบุคคลอื่น ตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยเขาอ่ะจะแสดงออกซึ่งความรู้สึกว่าเขาอ่ะชอบคุณรักคุณชัดเจนจากใจของเขาเพราะเขาได้ตัดสินใจหรือไตร่ตรองใคร่ครวญมาดีแล้วอะไรประมาณนี้นึกออกไหมนะคะ แต่บางทีคุณกับเขาอาจจะต้องรู้กันสองคนนะเพราะไพ่ใบนี้คือมันขึ้น High Priestess คือนะคะ นะบางสถานการณ์เนี่ยเกี่ยวกับงานของเขาหรือตัวตนที่เขาเป็นน่ะ ไม่จำเป็นจะต้องบอกให้โลกภายนอกรู้นะคะรับรู้นะคะนึกออกไหมเออแค่แค่เรารู้ว่าโอเคนะเราคบกันเรารักกันเราซื่อสัตย์ต่อกันมันเป็นความรักเออนะคะแบบนี้นะคะเรามันก็ทำให้เราอะรู้สึกทำไมคะเขาเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณ ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะธาตุน้ำฟังไว้นะคะ ความรักที่ชัดเจนกำลังจะเข้ามาหาคุณสิ่งดีๆที่คุณเคยทำไว้มันจะได้รับความสำเร็จ คุณเอาชนะใจคนคนนี้ได้เออนึกออกไหมนะคะเมื่อคุณทำไมคะกลับมารักตัวเองเนี่ยไงคุณเป็นคนดี นะเบื้องบนหรือจักรวาลน่ะได้ประกาศสิทธิ์แล้วว่าจะต้องได้รับความรักที่ดีเนี่ยค่ะมาแล้วเห็นไหมคะการงานประสบความสำเร็จนะคะและก็ ตอนนี้ก็นะคะใครที่นะคะแบบว่าอยากไปทำบุญหรือเขาเรียกว่าอะไรอยากไปทำบุญหรือไปปฏิบัติธรรมหรืออะไรก็ได้ไปได้ช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่า อาจจะช่วยส่งเสริมนะคะทำให้ชีวิตนะประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นนะคะแบบนี้ได้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะ ข่าวดีชาวธาตุน้ำปาฏิหาริย์อะไรที่จะเกิดขึ้นจริงๆเอาเหตุการณ์จริงๆนะจากนี้ไปถึงเดือนมกราคมนะคะ เขาบอกว่านะบางคนนะ ถ้าสมมุติว่าอ่าเป็นคนจิตใจดีจริงๆนะคะเขาบอกว่าคุณนะคะ นะไม่มีทางที่นะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะไม่มีความรักที่ดีหรอกใครที่ดูดูคุณอยู่นะคะหรือคุณกำลังตั้งกำแพงใส่กับใครไว้นะคุณตั้งกำแพงไว้นะคะเห็นไหมคะเนี่ยอืมนะเก้าไม้นะกลัวนะอ่ะใต้สำรับเป็นเก้าเหรียญ โอเคฉันไม่เอาก็ได้คนนี้ฉันไม่มีแฟนก็ได้ฉันอยู่ตัวคนเดียวก็ได้ฉันโสดก็ได้แบบน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมเขาไม่แสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกหรืออะไรก็แล้วแต่ มาตอนนี้ความเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้นความเสียใจเนี้ยจะหมดไปนะคะความเปลี่ยนแปลงคืออะไรเขาก็จะกลับมารักคุณไงนะนะคุณจะได้สิ่งที่ดีจะได้สมหวังโอ้ไพ่สองถ้วยด้วยชาวธาตุน้ำนะคุณได้เจอเนื้อคู่เลยนะคะเขาอาจจะรักคุณตั้งแต่แรกแล้วแต่เขาก็ นิ่งไว้คีปลุกอะไรก็ได้นะคะ นะบางกรณีเนี่ยนะคะอาจจะเป็นคนที่เรากำลังรู้สึกเหมือนว่าฉันจะไม่เอาเขาแล้วอ่ะกลับมาก็ได้แต่บางกรณีอาจจะเป็นคนใหม่เลยก็ได้นะคนใหม่แบบ ซิงๆเลยได้หมดนะเพราะว่าเราจบสิ้นกับคนนั้นแล้วไม่เราไม่เอาเราเสียใจแต่เราก็จะเจอคนใหม่ที่ดีกว่าแล้วชัดเจนกับเราและเราจะไม่เสียใจนะเจอเนื้อคู่เนี่ยคนคนนี้เป็นคนที่ดีนะ The Hierophant ใช่ไหมอ่ะสองถ้วยนะสองถ้วยเนื้อคู่นะ Empress นะใครบางคนจะตัดสินใจนะบางคนก็อาจจะจดทะเบียนสมรสบางคนอาจจะตัดสินใจแต่งงานใครบางคนที่ค้างคาใจที่แบบจะหย่ากับใครสักคนหนึ่งนะก็หย่าเรียบร้อยหรือใครบางคนที่รู้สึกว่า ฉันไม่สนใจความรักแล้วนะฉันทุ่มเทไปก็ไม่ได้อะไรและฉันจะตัดสินใจแล้วว่าคนคนนั้นก็ไม่ดีฉันไม่เอาก็ได้เพราะเป็นการตัดสินใจของเรานะมันการตัดสินใจจบเรื่องที่เสียใจกลับมารักตนเองเห็นคุณค่าในตนเองนะคะคุณจะเยียวยา healing ตัวเองและเปลี่ยนแปลง อ่าเปลี่ยนแปลงในมุมมองความคิด มุมมองอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่นะจะไม่ใจดีกับใครมากจนเกินไปก่อนนะคะจนเกินหน้าที่นะคะยังไม่ได้เป็นแฟนยังไม่ได้เป็นภรรยาก็ทำหน้าที่ไปซะเต็มปิดเลยนะคะเต็มเปี่ยมนะคุณจะแค่ดูดูนะความคิดความเปลี่ยนแปลงหรือในความเศร้าเสียใจครั้งนี้มันทำให้ตัวคุณเปลี่ยนเป็นคนใหม่อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับทำไมคะคนต่อไปที่จะเข้ามาคุณจะได้เรียนรู้ก็คือคุณเติบโตขึ้นนะคะในกระบวนการทางความคิดทางจิตวิญญาณของคุณในรูปแบบความรักความสัมพันธ์ที่จะเจอรักแท้ที่ดีที่ศีลเสมอกันกับคุณให้เกียรตินะเป็นคนที่มี มีวัยวุฒิคุณวุฒิอ่ะเออนะคะมีวัยวุฒิคุณวุฒินะคะนะเนี่ยทำงานอะไรก็ได้อยู่ในวงสังคมที่ผู้เขาเจอผู้คนเยอะๆครูบาอาจารย์อะไรก็ได้ทั้งหมดนะเนี่ยนะคะเห็นไหมคะสองถ้วยเนี่ยนะ นะคะสองถ้วยเนี่ยเห็นไหมคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันมันหมายถึงว่าเขานะตัดสินใจแล้วว่าคุณน่ะคือความรักคือเนื้อคู่คือคนที่ดีของเขาเขาจะไม่สนใจอย่างอื่นและไม่แคร์ ตอนแรกเขาอาจจะแคร์หน้าที่การงานของเขาอะไรก็แล้วแต่แต่ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนว่าจะเสียคุณไปเขาก็เลยจะต้องแสดงออกเข้าใจไหมคะอืมเหมือนถึงเวลาที่เขาจะเปลี่ยนแปลงแล้วว่าเขาห้ามแค่แค่ดูอยู่ไม่งั้นคนคนนี้ที่จิตใจดีอ่ะจะเสียจะหายไปจากชีวิตเขานะคะเขาก็เลยต้องทำไมคะนะทำการเปลี่ยนแปลงความคิดความรู้สึกถ้าเขาไม่อยากเสียใจเพราะคุณเป็น Empress เป็นคนที่ดีแล้วก็เขาคิดว่าคุณเป็นเนื้อคู่และก็เกิดมาเพื่อที่จะ เขาได้เจอคุณ เหมือนเหมือนเขาคิดว่าเขาโชคดีอะที่ได้เจอคุณอะอืมธาตุน้ำนะ แบบเนี้ยคล้ายๆแบบเนี้ยว่าถ้าเราไม่เอาคนคนนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราจะพลาดโอกาสไปเนี่ยนะคะ คล้ายๆคล้ายๆแบบเนี้ยแบบ โอ้โหคนนี้ดีที่สุดอย่างเงี้ยนะถ้าเราช้ากว่านี้เราจะเสียคนนี้ไปนะคะแบบเหมือนประหนึ่งว่า แลกด้วยอะไรก็ยอมอะไรแบบนี้นะธาตุน้ำนะมีคุณค่าแล้วนะคะเห็นไหมคะเมื่อเรารักตนเองเรามีคุณค่ามากพอเห็นไหมคะเนี่ยแหละเห็นไหมความเปลี่ยนแปลงมันก็เกิดขึ้นนะคะมันก็จะส่งกระแสไปกับ คนที่ถ้าไม่ใช่เนื้อคู่มันก็ต้องจบไปมันก็เลิกไปคนที่ทำให้เราเสียใจเมื่อเรามีค่าเรารักตนเองเป็น energy แบบนี้ใครเห็นเราหรือคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาที่เป็นคู่เราจริงๆที่ดีๆอ่ะศีลเสมอกับเราอ่ะเห็นไหมคะเขาก็มองเห็นเราเป็น Empress เป็นคนที่ดีนะทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงธาตุน้ำนะโอเคไหมนะคะ มาดูซิไพ่อยากให้คำแนะนำอะไรนะคะ เขาบอกว่านะคะ นะระยะทางนะการรอคอยนะคะ นะ บางครั้งอ่ะบางสิ่งบางอย่างอ่ะคุณสองคนอ่ะมันมีความต่างนะคุณต้องเรียนรู้นะอายุมีความต่างนะมีความอึดอัดมีความขี้หึงขี้หวงมีความไม่เข้าใจ Wheel of Fortune มาแล้วต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะคะ Temperance ขึ้นคู่กับ The Hermit นะคะแล้วก็ขึ้นคู่กับหนึ่งไม้โอเคนะคะคนที่ไม่แสดงออกซึ่งความรู้สึกนะคะเขาเปลี่ยนแปลงไปนะคะเขาจะเริ่มต้นเห็นไหมคะเนี่ยการเริ่มต้นนะคะเห็นไหมคะตัดสินใจคบหาดูใจเนี่ยนะคะเป็นความรักเป็นเนื้อคู่เนี่ยนะคะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเนี่ยเหมือนพรหมลิขิตนั่นแหละนะคะต่อไปนี้ความอึดอัดใจนั้นจะหมดไปการไม่เข้าใจหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างมันเหมือนว่าเขาไม่สามารถปล่อยคุณไปได้เห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยดูดิ รัดเราไว้จะขนาดนี้นะ เห็นไหมคะเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้ Wheel of Fortune พรหมลิขิตกงล้อแห่งโชคชะตานะคะการตัดสินใจเหมือนว่า Timing ธาตุน้ำมาโอเคเนี่ยนะอืมเนี่ย Timing <coughs> เวลาที่จะชัดเจน เวลาที่จะได้เจอคนคนนี้ เวลาที่จะได้เปิดเผยความรู้สึก เวลาที่คุณทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง มี energy สะท้อนกลับไปหาเขา และเขาก็ต้องทำ action อะไรบางสิ่งบางอย่างนะนะคะธาตุน้ำ อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะคะ ใครบางคนนะคะ อยากตัดสินใจนะ เดินทางไปต่างประเทศนะ ก็อาจจะได้ไปนะคะ และก็อาจจะมีสิทธิ์นะคะ ที่ได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนครูบาอาจารย์อะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ใครอยากเรียนต่อหรือใครอยากเดินทางสาย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การปฏิบัติธรรมวิปัสสนาอะไรพวกนี้นะคะ ก็สามารถเจอครูบาอาจารย์อะไรที่ดีได้ด้วยนะคะ นะคะ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะนะคะ ข่าวดีนะธาตุน้ำนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็ท่านใดที่อยากสนับสนุนหมอแจนนะคะ ธนาคารกสิกรนะคะ เลขสี่สี่ตัวสามารถโอนยอดได้ ห้าสิบบาท หนึ่งร้อยบาทนะคะ เงินส่วนนั้นเอาไว้ทำบุญด้วยกันนะคะ สาธุบุญร่วมกัน และบางคนที่เข้ามาดูคลิปไม่กดข้ามโฆษณาก็คือมันเป็นรายได้ส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ท่านใดอยากอ่านไพ่ทาโร่ได้นะ สมัครสมาชิกที่เขียนไว้หน้าช่องนะ กดสมัครสมาชิกหน้าช่องเสร็จแล้วเลื่อนไปที่นะคะคำว่าอ่านไพ่ตรงจริต เลื่อนไปให้สุดนะ เดือนละเก้าร้อยบาทนะคะ มีคลิปวิดีโอแฝงไว้คุณไปชมได้ไปฟังได้นะคะ มันจะมีบอกเทคนิคอะไรหลายอย่างนะคะ โดยที่มันเป็นเทคนิคเฉพาะตัวนะที่ที่หมอแจนรู้มานะคะนะ เฉพาะบุคคล <laughs> นะคะ ก็เดือนหนึ่งเก้าร้อยบาทนะ แต่คุณต้องมีไพ่ทาโร่เป็นของคุณเองก่อน แล้วคุณต้องรู้นะว่าไม้คทาดาบอะไรพวกนี้แปลว่าอะไร แต่อันนั้นสอนเกี่ยวกับการอ่านไพ่ความรักล้วนๆ โอเคป่ะล้วนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้มีความสุขสมหวังนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ สวัสดีค่ะ